เคลื่อนเข้าลานประมูลมาแล้วค่ะหน้าลานดูรถชมรถต่อได้เลยลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะลูกค้ากับ Suzuki GSX S เจ็ดห้าศูนย์ ABS ปี สองพันสิบแปด นะลูกค้าทะเบียน เจ็ดกไก่รอเรือ หกสี่ศูนย์สาม บี เอส ซี มีให้เรียนเชิญค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะ ร้อยสามสิบ ค่ะ ตามรายการของคุณลูกค้าเลยกับ Suzuki GSX S เจ็ดห้าศูนย์ ABS จะได้ปี สองพันสิบแปด บี เอส ซี ข้ามในการ สามพันสองร้อยสิบบาท ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท
แปดหมื่นห้าพัน บาทหน้าลานประมูลหนึ่งท่าน
ขอบคุณค่ะลานประมูลเปิดราคามาก่อนราคาซื้อต่อตามราคาเลยค่ะ ราคาไปต่อได้รีบซื้อเลยค่ะแปดหมื่นราคาตอนนี้ซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะแปดหมื่นหกพันแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดหมื่นหกพันนับสองแปดหมื่นหกแปดหมื่นเจ็ดที่ลานประมูลแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแปดหมื่นเจ็ดพันนับสองแปดหมื่นแปดราคาออนไลน์แปดหมื่นแปดแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งแปดหมื่นแปดพันแปดหมื่นเก้าที่ลานประมูลแปดหมื่นเก้าพันนับหนึ่งแปดหมื่นเก้าพันนับสองแปดหมื่นเก้าพันบาทลานประมูลซื้อต่อกันนะแปดหมื่นเก้าพันบาทลานประมูลเก้าหมื่นบาทรับเป็นราคาหนึ่งพันด้านหลังเก้าหมื่นสองด้านหน้าเก้าหมื่นสองด้านหน้านะซื้อต่อยกใหม่เลยเก้าหมื่นสามราคาออนไลน์เก้าหมื่นสี่ที่ลานประมูลเสื้อแดงเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเก้าหมื่นสี่พันนับสองเก้าหมื่นสี่พันบาทห้าพันราคาออนไลน์หกพันที่ลานประมูลเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเก้าหมื่นหกพันนับสองเก้าหมื่นหกพันบาทลานประมูลเจ็ดพันออนไลน์เก้าหมื่นแปดที่ลานประมูลเสื้อแดงเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งเก้าหมื่นแปดพันนับสองเก้าหมื่นแปดพันบาทลานประมูลเสื้อแดงนะเก้าหมื่นแปดพันบาทเก้าหมื่นเก้าหนึ่งแสนบาทที่ลานประมูลหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทนับหนึ่งหนึ่งแสนบาทนับสองหนึ่งแสนบาทลานประมูลหนึ่งแสนบาทนับ
อะไร นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สองพัน
เปลี่ยน
สี่พันแสนสี่พันรับไปแล้วนะแสนสี่พันในแสนสี่พันนับหนึ่งในแสนสี่พันนับสองในแสนสี่พันบาทลานประมูลสู้ต่อรีบกดเลยค่ะในแสนสี่พันบาทลานประมูลหกพันออนไลน์สู้ต่อยกใหม่เลยค่ะในแสนหกพันออนไลน์ในแสนแปดพันที่ลานประมูลแสนแปดพันนับหนึ่งในแสนแปดพันนับสองในแสนแปดพันบาทลานประมูลนะในแสนแปดพันบาทค่ะนับ
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สามพันค่ะ
ลงขายราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทที่ลูกค้าหน้าลานประมูลป้ายหมายเลขเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกประมูลได้ไปราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ